เมื่อคุณซื้อกระเป๋านักเรียนให้ลูก หรือกระเป๋าเป้ backpack กระเป๋าเดินทาง เมื่ออ่านเจอฉลากมักเจอศัพท์เทคนิคของผ้า ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ใช้ผลิต มันอาจจะดูซับซ้อนไม่ค่อยชินตา นั่นคือผ้าโพลีเอสเตอร์ 600D นั่นเอง วันนี้เราจะมาอธิบายความเข้าใจของผ้า 600D ที่เป็นวัสดุที่นิยมทำกระเป๋ากัน กระเป๋าผ้า 600D คือกระเป๋าที่ผลิตจากผ้าโพลีเอสเตอร์ 100% คำว่า 600D คือรหัสของผ้าและความหนาแน่นของการถักทอ ตัว D ย่อมาจาก denier แสดงถึงน้ำหนักและเส้นใยในการถักทอ สำหรับผ้ากลุ่มประเภทตัว D ก็มีอยู่หลากหลายประเภท เช่น 210D 230 300D ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีตัวเลขจากน้อยไปหามาก ซึ่งตัวที่มีจำนวนแดเนียลที่ต่ำก็จะมีน้ำหนักที่ต่ำและความหนาแน่นของเส้นด้ายที่น้อยและเบา เช่น ผ้า 210D ซึ่งจะเป็นผ้าที่บาง นิยมนำไปทำเป็นผ้าซับใน และกระเป๋าผ้าพับเก็บได้เพราะผ้าเนื้อเบาและบางจึงเป็นที่นิยม และส่วนผ้าแดเนียลที่หนา และนิยมใช้กันในหลายอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นผ้า 600D PVC หลังยาง นิยมนำมาทำเป็นเต็นท์กลางแจ้ง ผ้าใบกันสาด กระเป๋าถือ กระเป๋าเป้ต่างๆ จะเห็นว่าผ้า 600D มีประโยชน์และสามารถนำมาใช้งานได้หลากหลายมากๆ คุณสมบัติของผ้า 600D จะมีน้ำหนักและหนา อาจจะไม่เหมาะกับการนำมาทำกระเป๋าผ้าที่ต้องการพกพาได้สะดวกสบาย สำหรับการใช้งานจะนิยมนำมาผลิตเต็นท์ ร่ม กระเป๋าเป้ กระเป๋าถือ ถุงผ้าและผ้าใบกันสาด ความรู้สึกเมื่อใช้มือสัมผัสจะสากและแข็งทื่อ ผ้า 600D เป็นผ้าที่สามารถกันน้ำกันลมได้ ทนทานต่อการฉีกขาด ทนต่อการขีดข่วน หากท่านใดสนใจสั่งผลิตกระเป๋าผ้า 600D สามารถติดต่อสอบถามหรือปรึกษาการผลิตกระเป๋าผ้าได้ตามข้อมูลติดต่อที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ